ตามเรามา อันนี้เห็ดดิน นี่เห็ดดิน นี่เห็ดยาง เห็ดยางกินได้บ่ปะ นี่เห็ดหนวดปะโอ้เห็ดหนวดมันมีหนวดนะเนี่ยปอปลาเห็ดขาวๆอ่ะ นี่เห็ดปวกมีแห้งเด้นี่ค่ะเห็ดปวกอ้ายหวานขนาดเลยพวกนี้นี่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 ดอกจุ่มๆเอ้ยโอ้ยนี่เองนี่เองนี่เองเอ้ยเคลียร์ขึ้นมาเลยป้าเอ้ยนี่นี่นี่งัดขึ้นย่ายงัดขึ้นอ้ายมวนขนาดเลยกำลังจุ่มเนาะยายเนาะกำลังตะป๊อแต่ไปเอาไปผัดคือสิแสบเนาะยายเนาะไปยายคุยคุยยายหมานคักหมานแห้งขนาดเลยนี่โอ้ยหมานขนาดเลย
อ้าว
มันเผาแล้วเพื่อสิหาได้กิโลละ500กับไปต้อสื่อเด้อเนาะยายเนาะชีวิตการเก็บเห็ดนะคะ เวลาไปซื้ออยู่ตลาดอย่าสิไปต่อเพิ่นเด้อค่ะเด้อมันเก็บยากอีหลีค่ะ เพื่อสิพอจักดอกขุดเลยเนาะยายเนาะ
ขุดเอาเลย
โอ้เห็ดเขาไข่ <laughs> ดอกแรกในชีวิตค่ะเห็ดเข้าไข่ <laughs> งามขนาดเลยค่ะ แต่มันบานล่ะขอขุดหน่อยนะคะอู้ยหมดจะเป็นหลายเห็ดปวกดอกจีนี่เอาไปผัดนี่หอมเด้อเนาะยายเนาะมันสิหอมกว่าเห็ดปวกขาวเทื่อแรกในการหาเห็ดนี่เห็ดโพ่นเดียว
โรยแล้ว
โดดีดงโดโดโดดีดงโดดีดงโดโดโดดีดงอ้าวโอ้ยหมดขนาดเลยวะโอ้ยมีแห้งขนาดลมมันพัดอยู่ในมืออ้าวมวนเด้โอ้ยไอ้มาค่อยมาอีกแล้วนะเถื่อนนะมาเด้อเมื่อเด้อเอาบ๊ายบายป้าพอสวยแล้วเอ้ยอีแม่มึงยายโลดคอยก็บ่ได้ยินเสียงเจ้ายายโลดพูนทางพูนพูนยายโลดคอยบ่ได้ยินเสียงยายยายเอ้ยอ้าวเสียงหายได้บ่ยายโลด
จะเจอไหมเนี่ย
<laughs> อ้าวเอ้ยกูหมุนปลาไปพูนพูนยายอยู่ยางอยู่ข้างนอกพี่ <laughs> ได้แล้วบ่ยาย
บ่
นี่ได้เฮ็ด นี่เฮ็ดหยังนั่นป่ะ
เห็ดปวกจิกเห็ดอยู่ในกระตาป้านี่ไอ้นั่นดอกเน่ามัน
อันนี้เห็ดดิน นี่เห็ดดิน โอ้ยกำลังมาพ้อเทื่อแรกเด้อเทื่อแรกในการเข้าป่าหาเห็ดเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ยโอ้ยหายากเนาะยายเนาะบ่คือไปหาในตลาดเนาะมันจะง่ายเนาะกิโลละ300-400ก็พอสมราคาเขาเนาะป้าเนาะ
ขอบคุณบ่
มันหมานเด้อสาธุไป
พ่อวะ
พ้อบ่ยาย
เฮ็ดยาง
อ๋อนี่เห็ดยางป้านี่เห็ดยาง เห็ดยางกินได้บ่ป้า
ได้อยู่มันบ่แซ่บ
มาบุกตามแล้วมา มาถุงมืออยู่บ่ป้า เขานัดกันจังใดคือได้มากันหลายคนแท้
โอ้ก็อยู่บ้านเดียวกัน
อ๋อไปป่าอื่นบ่มีเลยพากันหลบมานี่ นี่เห็ดหนวดปะอ๋อเห็ดหนวดมันมีหนวดอ่ะเนี่ยปอปลาเห็ดขาวๆอ่ะเขาเอิ้นว่าเห็ดหนวด ใบตองหลายเว้ยต้นใบตอง
นี่ข้างหน้ารถมาของเก่า
ได้ปะป้า
ในข้างหน้าใช้รถจอดไว้ก่อน
<laughs>
ไปส่งใส่ ไปส่งปลาพุ่น โอ้
ผุ่นเขากำลังเก็บอยู่น่ะ มามามาพอเห็ดปวกแล้ว นี่เห็ดปวก นี่เห็ดปวก โอ้ยพอแล้ว โอ้ยมีแห้งเด้
เก็บเลยค่ะ
มาพอแล้วพอแล้ว นี่ค่ะเห็ดปวกอ้ายหมานขนาดเลยวันนี้
จูมมาสิ
นี่จุ๊บจูมันนี่ค่ะ อยู่ในโพน มันอยู่ในโพนค่ะมันอยู่ในโพนโอ้ยยายงามขนาดเลยเนาะยายเนาะ โอ้ยงามขนาดเลย พูนพูน โอ้ยมีอีกบ่ยาย พอแล้วค่ะพอแล้วนี่นี่นี่เขาโทกคืนนั่นโอ้ยดอกนั่นจุ่มๆนี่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 ดอกจุ่มๆเอ้ยนี่โอ้ยอยู่ในโพนเต็มเลย
โอ้ยงูเด้องู
งูเด้อ
เดี๋ยวเจ้ายังคืน นี่มันขูดอยู่ฝั่งนั้นมันไปทางไหนล่ะนี่นี่มันอยู่นี่มันขูดอยู่หม่องไหน
งูเด้อยายระวังงูเด้อยาย
ดู
มันอยู่ในโพนนี่ละยายระวัง
โชคค่ะ
โศกโศกมัน เอาเลยยายอุ้ยมีแต่ดอกจุ่มๆนะยายเนาะ อุ้ยมีแต่ดอกจุ่มๆค่ะเคลียร์บ้างล่ะแม่ยายแข้ง ได้บ่แม่ยาย มีอีกบ่คอยว่าตรงนี้ยาย
ดู
เคลียร์เบื้องนี่แม่ยายนี่มองนี่ละโอ้ยนี่อีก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 โอ้ยนี่เห็นบ่นี่ อ้ายเคลียร์ขึ้นมาเลยป้าเอ้ย งามขนาดเลย เออ เห็ดปวกดอกจิกค่ะเห็ดปวกดอกจิก
เจ้าเขาตัวนี้
โอ้นั่นยายแข็งยายแข็งยายแข็งปอไปบังยายแข็งนั่นโอ้ยมวยขนาดเลยยายแข็ง อ้าย เอายาย ใส่ตะกร้าเฮา เออ เอาอีกยาย เห็นบ่ปอเออเห็นมันมาออกทางพี่ละเอ้ย โอ้ยมวนขนาดเลยอีพ่ออีแม่เอ้ย
เอาตะกร้าตะกร้าเอาตะกร้าไปใส่
เออมา มายายแข็งเฮา
จ้า
ได้อีกบ่ยายแข็ง
ยังอยู่ยังอยู่
ยาวเสียมสวงใส่ตากันเด้อ กำลังจุ่ม
โอ้ยจะรีบโดนผมมาถ่าย
ๆนี่ กำลังออกได้น้อยต่อยๆต่อยๆอยู่นี่
อื่นแล้ว
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ บ่มีบ่จ้า นี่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 
อ่ะ
เห็นบ่ป้า
เห็นละ
โอ้ยงัดขึ้นยายงัดขึ้น อ้ายมวนขนาดเลยกำลังจูมเนาะยายเนาะ กำลังตะป๊อแต่ไปเอาไปผัดคือสิแสบเนาะยายเนาะนี่เอ้า โอ้ยเอาแค่ โอ้ยมวนขนาดดูว่ามันอยู่ใต้ดินนี่ล่ะยาย นั่นเห็นบ่สินทรัพย์อยู่ในดินเห็ดปวกเจ๊กจำว่าถอทองแล้วเนาะ
ใส่เข้าไป
ขากับปวดเลย
ได้ป่ะป้า ฮะ
พ่ออยู่พ่อขี่เจ้าเขาเคลียร์เขา เคลียร์เอาพวกเบิด
โอ้นี่ ป้านี่นี่ ไปยายคุยคุยยาย
ก็ดีแล้วมีคนคนตุ๊กตา
โอ้ยดีมีแห้งมีแห้งเดี๋ยวเห็นซ้ำนี่ก็มีแห้งเนาะยายเนาะโอ้ยมาพอ นี่ได้อีกดอกหนึ่งแล้วนะยายนะ อ้าย
ก็เริ่มสีอันนี้เนาะ
อ้ายเห็ดปวกดับจีค่ะมาเด้อค่ะเด้อมือแรกก็หมานคักหมานแห้งขนาดเลย โอ้ยได้บ่ยายแข็งแล้วเร็วเคลียร์เคลียร์เคลียร์ มันปกอยู่ใต้ใบไม้เนาะยายแข็งเนาะเมื่อยขนาดเลย <laughs> ม่วนขนาดเลยค่ะ ผลงานนะคะผลงาน เก็บออกมาจากดินใหม่ๆสดๆเลยนะคะเนี่ยไม่ได้จกตานะคะของแท้และแน่นอน ของแท้เนาะยายเนาะ นี่คือผู้ขุดหาหันหนามา ไป ไปยายเข่งเฮาย่างตามดากยายเข่งนี่ล่ะนี่ดอกหนึ่งมันบานมันเฒ่าแล้วเนาะยายเนาะ
เผาดอก
บ่ ดอกบาน นี่โอ้ยหมานขนาดเลย อยู่ในหันละยายบักอีหยังเท่านี้เฮาเอาไปกินได้บ่นี่ยาย
อย่างเราบอกเขืองกินไม่ได้ดอก
บ่
ไอ้บอกที่ควรกายมาแล้วก็เลย
โอ้ยยายได้หลายขนาดเลยนั่น เอ้ย
เผา
สินทรัพย์ในดิน
เผาแล้วมันเผา
นะ
มันเฒ่าแล้ว
แล้ว
สู้กับงูแล้วเนาะฮะยาย <laughs> เพื่อสิหาได้กิโลละ500ก็เป็นตาสื่อเด้อเนาะยายเนาะ เนาะต้องมาหาเองจังสิฮู้เนาะป้าเนาะแต่ไปซื้อในตลาดก็บ่ได้ม่วนคือจังมาจังสิเด้อ เอ้ยอันนี้มันม่วนเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะเห็ดที่เราได้ก็เราภูมิใจมากค่ะ ภูมิใจแฮงเด้อค่ะเด้อ เป็นตาออนซ่อนขนาดเบิ่งเหงื่อดิฉันที่กะค่ะ โอ้ยเหงื่อไหลไข่ย่อยมื้อเช้านี่มาแล้วรอบนึงมันบ่นี่ยาย
มาล่ะมาพ่อ
บ่พ่อ มาพอรอบนี้มานพอข่อยนี่ละข่อยย่างน้ำเจ้า
แม่แม่สงสัย
เฮ้ย
ผู้นำโชค
ผู้นำโศกมานขนาดเนาะ
มาจะเศร้าพ่อดอกบานมัน
โอ้
ข้างใต้
มันก็เลยได้ดอกใหญ่เนาะโอ้นี่อยู่ข้างล่างรอบแรกได้แต่บ้านๆรอบนี้ได้ดอกจุ้มเนาะป่าเนาะ ฮะยายนี่ มื้อเช้าได้ซ้ำนี่อันนี้รอบใหม่อันนี้รอบเมื่อกี้นี่ที่เฮามานี่รอบเฮามา เบิ่งแต่เสียงเหื่อยหายเหื่อยหายนี่จ้ะเมื่อย
ไปเด้อพอมาขี่รถเก๋งมา
บ่เด้อเขาพาย่างก็ย่างซั่นตัวเนาะ เขามาเบิดมื้อบ่ยาย
ก็สิออกเมื่อเลยเด้นี่ว่าผู้ว่าได้เฮ็ดก็บ่ได้ก็เลยกลับ
บ่บัดยามอยู่ในป่าก็ฮ้องเอิ้นหากันเนาะยายเนาะไผบ่เคยมาเด้อมาหาเห็ดม่วนก็ไปซื้อในตลาดปกติซื้อแต่ในตลาดก็ว่าม่วนแล้วเนาะ โอ้ยมาหาในป่านี่ม่วนกว่าอีกเฮาสิบ่หลงกันแม่นบ่ยายเขาสิบ่เมื่อก่อนเฮาเด้เนาะ <laughs> พ่อบ่ป้า บ่ประสานเสียงแฮงเจ้ากลับทางเก่าบ่หรือบ่
กลับทางเก่าแล้วออกทางเก่าก็สิได้
เนาะ ตัวจังสิฮู้ได้เนาะมันจังสิฮู้กันบอกว่าถ่ายอยู่หม่องใดเนาะเห็ดละโงกมันอยู่ในต้นยางนาบ่ยาย
แม่นออกนี่ รอต้นยางนี่
แล้วต้น
ต้นซาดนี่
ฮะ
มันเหมือนฤดู มันละเห็ดละโงก บางหันของออกลาย มาเก็บ
งามบ่
เป็นเรื่องหมู่
อีหลีน่ะ
ดอก
ได้บ่ป้า ป้า บ่หรอวะ โอ้มันม่วนจังซี่แหล้วเนาะมันได้ฮ้องหากันเนาะยายเนาะเทื่อหน้าเฮาต้องเอาเสื้อแขนยาวมาเทื่อแรกเฮาบ่ฮู้
เสื้อแขนยาวหมด
ยายว่าสิเข้าป่าบ่ได้เด้ออีหลาเอ้ยเจ้าใส่เสื้อจังซี่มันหะเบ้หรอวะ
หะแล้ว
เฮาดีแต่ว่าเฮาได้ผ้าคลุมมานำ ผ้าขนหนูหน่อยๆพอได้เช็ดเหงื่อนำเลย ยายเก็บเห็ดมาจักปีแล้ว
โอ้ยเก็บมาเป็น10 กว่าปีแล้ว
มีบ่ยาย เคลียร์เบิ่งหน่อยยาย
เออ
บ่มีเลยบ่ยาย
บ่มี เขาออกว่า ใช่เราโหลดไปทางใดที่ไก่
ข่อยไปไสก็ข่อยไปแล้วข่อยจังให้ค่ารถเราไปส่งข่อยก็ได้
ว่าแต่สิไปหาหมองรถจอดอยู่นั่นล่ะ
เออ เบิ่งดิฉันสิคะนี่นะคะชีวิตการเก็บเห็ดนะคะเวลาไปซื้ออยู่ตลาดอย่าสิไปต่อเพิ่นเด้อค่ะเด้อมันเก็บยากอีหลีค่ะเพื่อสิพ้อจักดอกแต่พ้อนี่ม่วนปานหยังเด้อค่ะเด้อเนาะยายเนาะ
ไปหาของ
มันออกในป่ายูคาป่ะยาย
ป่าซาดป่าจิกนี่ละ ในภูมิไม้ทั่วไป
ถ้าเห็ดละโงกละยาย
เห็ดละโงกมันก็ออกในนี่ทั่วไปคือกัน
บ่
เงา
แสดงว่าป่าที่เฮามาหานี่มีเห็ดละโงกคือกันแม่นบ่
แม่นมันก็หมดอายุมันวายไปแล้วเห็ดละโงกมัน โตมันเพิ่งเศร้าออกมานี่มันก็มาออกเห็ดปวกวันนี้ เห็ดผึ้งตอนนั้นกับเห็ดละโงกมันออกคู่กัน ซุมหมู่เพิ่นคันเพิ่นได้หลายก็ขาย
โอ้
แล้วคนก็ได้หลายก็ขาย
พูนได้โลดเท้ายาย
เออแม่นมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อรถอยู่ทางนี้เด้อมีคนอยู่ในป่าบ่คือบ่ได้ยินเสียงไผตอบบ่ยาย
บ่ทันมีดิมีแต่ผู้ชายมาสองคนวะไม่มีนะคะ
ไม่มีนะคะ
โอ้ยแดดแดดแดดเห็นหงเห็ดบ่เนาะตอนนี้
ใกล้สบอยแล้วถ้าว่าหาเห็ดละโงกง่ายกว่าหาเห็ดปวกด้วยเนาะยายเนาะมันเป็นสีเหลืองเนาะยายเนาะ
สีเหลืองมันก็ตั้งอยู่เฮาก็เห็นไปเห็นแล้วเอิ้นยายนี่เด้อ
จ้าแนมเด้อแนมเห็ดปวก
ออกในดินปวกปวกนี่เขามาเก็บไปจะเศร้า เขาเก็บไปแล้ว
หาเบิดมือแล้วเนาะเพื่อสิได้เป็นกิโลเนาะยายเนาะ
แม่
ส่วนหลายหากับพ่อหาได้กินเนาะยายเนาะ
แม่โอ้ยห่อนละย่าถอยออกไปโหลดอยู่ดอกนี่นี่เขาเก็บไปแล้วนี่
แต่เห็ดปวกดอกจริงนี่มันก็แนมยากคือกันเนาะยายเนาะ
แม่น
มันจุ่มๆหน่อยๆนะ
บ่ฮู้เด้
ฮะ
บ่ฮู้เด้บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดซ้ำ
ย่างได้2 ชั่วโมงแล้วค่ะได้ซ้ำนี่ค่ะเบิ่งหน้าข่อยติล่ะ เสียงหอบแหกแหกเลย
ลงน้ำติล่ะลงน้ำ
ต้นน้ำเลยเนาะยายเนาะเอ้ยมีสาลายพร้อมเห็ดเขาไข่เบิ่งสิพาเก็บเห็ดเขาไข่ขุดเลยเนาะยายเนาะ
ขุดเอาเลย
โอ้ยพอเห็ดเขาไข่ <laughs> ดอกแรกในชีวิตค่ะเห็ดเขาไข่ <laughs> งามขนาดเลยค่ะ โอ้ยบัดยามสิพอเนาะยายเนาะนี่ใส่ตะกร้าเฮาเห็ดเขาไข่เห็ดเขาไข่ก็เอาไปตำปนเขาไข่แล้วเนาะ
เห็ดปน
ปนเห็ดเขาไข่เอาไปตำปนเอาไปแกงก็ได้
แมน
ไปแกงเห็ดเขาไข่โอ้เย็นขนาดเลยโอ้ลมมาเย็นอ่อยห่อยเลยวะเฮ้ยมีแห้งเด้เฮ้ยป้ามาเบิ่งเห็ดเขาไข่เร็วๆอ้ายนี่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 
ดอกมันโรย
แต่มันบานล่ะ มันบานล่ะขุดมันวะขอขุดหน่อยนะคะอู้ยหมดจะเป็นหลาย นี่ค่ะดอกที่สองค่ะของวันนี้เห็ดเข้าไข่ค่ะเห็ดเข้าไข่ด้วยค่ะเด้อดอกที่สองค่ะ ไปใส่ตะกร้าก่อนยายเห็ดอีหยังนี่ยายโอ้ยมันเน่าแล้วเห็ดเขาไข่มันเน่าแล้ว
เขาไข่มันเน่า
ดอกที่สองค่ะมันบานมันบาน โอ้ย เพื่อสิได้แต่ละดอกเด้อ
ไสล่ะพวกนั้นคือบ่เห็นลงมาจักเทื่อ
บ่มาเด้อ เขากำลังเก็บกันยาย ถ้าไผสิเข้าป่าเด้อค่ะ อุปกรณ์เก็บเห็ดเด้อค่ะเด้อ มีเสียมกับกะต่า อย่าลืมผ้าเช็ดหน้าเด้อค่ะเด้อ เอาไว้เช็ดเหงื่อ โอ้ย มันฮ้อนแฮง นี่เห็ดที่เฮาได้ เบิ่ง เบิ่ง สิพาเบิ่ง โอ้ย เฮ้ย นี่เห็ดเข้าไคดอกแรกที่เฮาหาพ้อมื้อนี้ นี่ดอกที่สอง งามบ่คะ งามบ่ เห็ดปวกดอกจิก โอ้ย เห็ดปวกดอกจิกนี่เอาไปผัดนี่หอมเด้เนาะยายเนาะ
แม่น
มันสิหอมกว่าเห็ดปวกขาว เนี่ย โอ้ย ดอกเป็นตะเมาะตะแมะอยู่ งามเด้อค่ะเด้อ ปุ้ย อันนี้ออกมาจากดินใหม่ๆเลยเนี่ย เห็นบ่วะ งามขนาด เทื่อแรกในการหาเห็ดในป่าเองค่ะ บาด มื้อนี้หมานคักหมานแน่ นี่ข้างล่าง แต่ว่าข้างล่างมีแต่ดอกบานๆ มีดอกใหญ่ดอกหนึ่งจุ่มนี่ โอ้ย เมื่อยเมื่อย อันนี้รอบสอง โอ้ย งามขนาดเลย ได้แมว พู้นหมู่กำลังมาแล้ว มาเด้อค่ะเด้อ มาหาเห็ดนำกันม่วนขนาดเลยค่ะ มาเด้อ ยายอยู่ไสแล้ว
นี่ล่ะ บ่มีดอก
บัดยามไปซื้อในตลาดจะต่อเพิ่นเด้อค่ะเด้อ มันหายากอีหลี เมื่อย ได้หลายบ่
บ่จ้ะ ก็ได้ส่ำเก่าหั่นแหละ
อาด งามเด้อ นี่เด้อ ผลงาน ผลงาน ได้แล้วป้า ได้หลายบ่ ได้มาเบิ่งนะ หาเบิ่ง ก็พออีก นี่ค่ะ โอ้ เห็ดปวก ม่วนขนาดหนาแลแล้ว เมือได้แล้วค่ะ งามบ่คะ ถือดึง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  โอ้ย พ้อจอมปลวกนำ มีมันนก มันนกแม่นบ่ยาย อ๋อ นี่เครือมันนก นี่เห็นบ่นี่ใบมันเนี่ย มันอยู่ข้างล่างใต้ดินนี่ ข้างล่างนี่ ต้องขุดเอา มันจั่งได้ แม่น เป็นจอมปลวกแล้วเลยบ่ขุดกัน พู้น เครือมันเห็นบ่ พู้น เครือมันนก โอ้ย นั่งลงก่อน เซาเมื่อยเลย เห็นเห็ดปวกนี่ เบิ่ง ได้แต่ดอกจุ่มๆมัน ได้โพนเมื่อกี้ละเนาะยายเนาะ ได้เบิดโพนนี่ ดอกจุ่มนี่เบิดโพนนั่น โพนเดียวเนาะยายเนาะ โพนเดียวนี่ เห็ดโพนเดียวเด้นี่ เห็ดโพนเดียว โอ้ย มากินข้าวป่าเขาก็มากินจังซี่แหละเนาะ หาเห็ดไปนำแล้วก็กินข้าวป่าไปนำเนาะยายเนาะ นี่หนึ่งโพนนะคะ นี่เห็ดโพนเดียว งามบ่ นี่นำ มีดอกป่ามันนำ อันนี้ก็เห็ดเข้าไค มื้อนี้มาหาเห็ดนี่ มื้อนี้ได้ทั้งเห็ดปวก เห็ดเข้าไค หมานขนาดมื้อนี้ มาบ่เมื่อยดอกเว้ย เซาเมื่อยเลยเนาะยายเนาะ <laughs> น้องบอกว่าเซามาเลยค่ะ ได้บ่ป้า <laughs> บ่เคยเข้าป่าเข้าป่าเทื่อแล้วนอกว่า
ทาครีมเนาะ
<laughs> รุ่นนี้บ่ต้องใส่ครีมนะยายรุ่นเฮาเนาะ รุ่นอนุรักษ์เนาะยาย อีหยังล่ะนั่นป้า ป้าเดี๋ยวเบิ่ง เอาห่อใส่กระดาษไว้ นี่ เห็นบ่
โอ้ได้เยอะเลย
ได้หลาย
หน้าแดงเลย
เงื่อนขนาดเลยตาได้หลายว่าตา โอ้ยได้ดอกจูมอยู่ตัวนี้ตา ขาหลายแต่จุ่มเนาะยายเนาะไปผัดคือสิแซ่บเนาะไปแกงเนาะยายเนาะป้าได้เห็ดเข้าไคนำตัวเนี่ยดอกหนึงคือกันนี่อ้ายหมานอยู่ตัวละตาของยายเข่ง
ได้บ่ไหนเลยนี่จุ่ม
โอ้ยมองหันมองโง่นั่นตา อ้ายเร็วๆๆๆๆๆได้อีกดอกหนึงแล้วได้อีกดอกหนึงแล้ว นั่งเฝ้าไว้จนว่านั่งบอกโดนหนึ่งมันก็เลยออกฮะป้าซ่อนนั่น
โอ้
โอ้ได้ดินมาพร้อม ได้หลายบ่ยายได้บ้างนะ โอ้ ได้อยู่ ได้บ่ยายนั่งเฝ้าซื่อๆเนาะซุหมู่เฮาเนาะ โอ้ยหมานอยู่ตัวละเนี่ย เออหมานหมานหมาน ได้ละยายเบิ่งแน่อ้าย ป๊าดเฮ็ดอีหยังนี่อ้าย
บ่ฮู้กัน
เอ้าป๊าดยายเจ้าคือได้หลายแท้ อ้ายขายบ่นี่
ไปบ่มาขาย
ดอกนี่คืองามแท้ อ้ายทีมงานคุณภาพ โดดีดง ได้บ่ยายได้เบิ่ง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 โอ้ ป๊าดโอ้ยขา อะป๊าดขา อ้ายงามอยู่เด้อนี่เด้อเนาะ โอ้ เนี่ย งามงามปะ ไปไปขึ้นรถ ป๊าด
บ่เห็นยังไงบ่ได้มานำเด้นี่ บ่ได้มาเด้บ่ใส่เจ้าได้บ่ หาจนผ่าขาดต้นเด้
ขึ้นรถเมื่อ นี่เก้าอี้ตัดขา โดดีดงโดโดโดดีดง เอ้าเอ้ามาเร็วมาเร็วมาเร็วฝ่าวขึ้นเอาเก้าอี้ขึ้นไปนำเด้อไปเด้อขวัญเอ้ยขวัญมาป๊อปกลับบ้านเราเด้อป๊อปเอ้ยโดดีดง โดดีดงโดโดโดดีดงอ้าว โอ้ยม่วนขนาดเลยวะ อิ๊วคุ้มค่าขนาดเลย ปีหน้าพ้อกันไหมเห็ดระโงกเหลือง ทีมงานคุณภาพนี่ล่ะ
จำรถไว้เด้อ
จำรถไว้ท้ายรถไว้ รถเข้าป่าเด้อนี่เด้อไผบ่มีรถจังซี่นี่เข้าป่าบ่ได้เด้อ ไปเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ อิ๊วม่วนขนาดเลย ม่วนกว่าไปซื้อเห็ดในตลาดเด้อค่ะเด้อมาเด้อพยายามมาเก็บเห็ดโอ้ยมีแฮงขนาดลมมันพัดโอ้ยควันฮ้อนนี่โดดต่ำลงไปนี่เนาะโอ้ยม่วนขนาดเด้อนี่เด้อเบิ่งน้อง เที่ยวไหนมานำอีกนะเด้อยายเด้อ เด้อยายแข่ง
จ้า
เอ้ยเบิ่งหน้าเขาเขียวคือหยังนี่เบิ่งโอ้ยมีแห้งเว้ย
บ่เคยมาอีหลีบ่นาง
บ่เคยเทื่อแรกเด้อนี่ป้าอยู่ในมืออ้ายม่วนเด้ โอ้ยอายมาค่อยมาอีกเด้อเทื่อหน้า อิ๊ว
เตรียมเสื้อแขนยาวมานำเด้อ
แม่เทื่อหน้าเอาเสื้อแขนยาวมานำยายแล้วบอกว่าบ่ให้เขานำเด้อแล้วว่าใส่เสื้อจังสีแล้วว่า
เออใส่เสื้อแขนยาวใส่ผ้าครอบจังซี่ล่ะ
โอ้ มาเด้อเมื่อเด้อไอ้บ๊อบก็ไม่ไอ้จอยเมื่อก็เด้อ
อยู่บ้านใดวะพุ่นล่ะก็อยู่ป่าพุ่น
โอ้ยเหมือนขนาดเลย ไปหากันในเด้อบัดยามสิไปเก็บเห็ดไปหับน้ำเด้อมันผ่านอยู่แล้วนี่ล่ะป้านี่แล้วเขามาเก็บนี่จอมนี่ที่ยายแข่งได้ปวกหนึงนี่เนาะยายเนาะ เขาได้ปวกเดียวนี่ล่ะเนาะยายแข่งเนาะ
แม่น
โอ้ยม่วนขนาดเลย
แต่ว่าได้ปวกงานบ่ได้เลยเนาะ
ถ้ามารถอีหยังกับบ่ม่วนซ้ำรถจังสีเด้อ
แม่น
เนาะเขาเอิ้นว่าอันนี้นี่ต้องอนุรักษ์ไว้เด้อเนี่ยฮะ
อาทิตย์ละเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันมาเฮาเอาไว้เก็บเห็ดโดยเฉพาะเลยเฮา
มาจะเอารถเก๋งเมื่อ
เอารถเก๋งมาบ่ได้เด้อดิเด้อรถงามๆก็ขึ้นบ่ได้เด้อดิเด้อในคู่จังซี่เนี่ย
บ๊อบ บ๊อบบ๊อบบ๊อบ บ๊อบบ๊อบสิได้เห็ดได้บาทนี่ไปผู้เดียวมัน
นี่มันเข้าป่านี่
เออตอนย่างมาเราก็ย่างมากับข่อยอันนี้อยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเราไปทางใด
มันเข้าป่านี่นี่
มันสิได้เห็ดปลานี่หรือปลาน้อยๆนี่แม่เนี่ย
เข้าป่านี่ผู้เดียวมันย่างเข้าไป
นี่เด้อนี่เด้อไผอยากมานี่มันเป็นป่าเป็นป่านี่เห็นบ่
ในรถอยู่พุ่นบ่
นะมันเป็นป่านี่กับป่าเฮาได้พ่นใดคือยายพ่นนี่บ่แม่นบ่นี่ยาย
พ่อใหญ่อัน เราสิไปเอาเขาแล้วพ่อใหญ่นั่น
นี่
นี่เฮาได้พ่นนี่
โอ้
นี่
พุ่นเด้นั่งอยู่นำพ่อใหญ่พุ่นบ่เออพุ่นบัดนี้ป้าจอยเด้
เออ
เออบ่เห็นป้าจอยเด้อบัดพุ่นพุ่นบักบ๊อบพุ่นบักบ๊อบอยู่นำพ่อใหญ่ เขาดอพุ่น
ไม่ใช่ไรนก
บอกว่าเสียแต่ป้าจอยที่สิเสียบัดนี้
เออ เด็กมันได้คนทั้งคนแม่นบ่อีกคนนี่
ปกติไปกับรถคันนี้ตลอดแม่นบ่ยาย
แม
แล้วแต่
่น
บ่แล้วแต่ว่าไผพาไปว่าติ
แม่นลางเทื่อก็ อีกคันหนึง
ตกรถนี่หูม่วนก็เก่านี่พ่นนี่ยาย
อยู่พ่อนี่แหละ
เขาได้พ่นนี่บ๊ายบาย
โดดดง
อ้าวฮอดรอดเลยนี่
โดดดีดงดงดงโดดดีดง
โดดอีดงโดดอีดงดงดงอ้ายพอรถเฮาเสยยังไม่มีพอรถเฮาไป
เอาไปก็บ่ได้มีรถเมื่อแล้วเนี่ย สิได้เป็นข่าวใหญ่ได้เนาะมาหาเห็นรถเสียนี่
โตนั่นที่ละโตนั่น
แม่เนาะม่วนขนาดเด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเย้ยายเจ้าได้ได้อยู่บ่ ไอ้จะบ่เอาข่อยไปนำเลย
เดี๋ยวนะไปเกี่ยวเขา
เดี๋ยวสิไปเกี่ยวเขาน้ำเดี๋ยวบ่ยะเปะล่ะบ่ยากเด้อบ่ที่ตานี่
แม่ไปเกี่ยวเขาเด้อบ่ดิ
แม่น ได้บ่ยาย
นี่
ได้
มันไปคีบเอาไม่ไปจูม
ว้าย มันคืองามแท้ละยาย
โอ้ ยป้าจอยได้งามอีหลีตัว
โอ้ ยงามอาสาเลย
ไปคีบคนได้
ป้าเจ๊จอยเจ้า
ไหน
อย่างนี้เอาหล่อ
เนี่ย
นั่นแล้วว่าอยู่เลาะๆนั่นบ่มี
นั่น
แล้วว่าเฮ็ด
บงเห็ดเล่าสดขนาดเลยนี่เห็นบอออกมาจากดินใหม่ๆเลยเนาะยายจอยเนาะอะ โอ้
มาจูมมันมาจูม
ขอบคุณหลายๆบ๊ายบายนะเอาบ๊ายบาย ย ขอบคุณค่ะมันหมานอ้ายให้คอยออกไปน้ำเจ้าน้ำเด้อเจ้าถ่าคอยน้ำเด้อ ป๊าป๊า บ่ลืมอย่างเด้อเนาะ